โอ้โหเอาละครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับล่าสุดเลยครับนี่คือการฝึกซ้อมในสนามแข่งขันจริงครับและที่สำคัญวันนี้เปิดบทสัมภาษณ์แบบจัดหนักจัดเต็มทั้งโค้ชนักกีฬาแล้วก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นสำคัญของทีมชาติไทยแหละครับครั้งนี้โค้ชอ๊อดบอกเลยครับว่ามั่นใจสุดๆว่าซ้อมมาดีมากแท็กติกที่เราเตรียมมาในการเจอกับทุกทีมในสนามสุดท้ายนี่คือทีเด็ดและไพ่ใบสุดท้ายของทีมชาติไทยในการอยู่รอดศึก VNL 2025 ซึ่งต่อยอดฤดูกาลหน้าตอนนี้โค้ชอ๊อดบอกว่าทุกคนพร้อม 100% ละครับและบทสัมภาษณ์นะครับของนักกีฬาเช่นเดียวกันครับไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการรวมทีมก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นละลายพฤติกรรมทุกคนมีความสามัคคีและทุกคนตั้งใจพร้อมที่จะใส่ทุกอย่างให้กับเกมการแข่งขันที่จะเจอกับสหรัฐอเมริกานัดนี้ให้เป็นนัดชี้ชะตาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและไทยจะอยู่รอดในการแข่งขัน VNL ครั้งต่อไปแน่นอนทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับนักกีฬาทีมชาติไทยของเราอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าได้ลงสนามในการฝึกซ้อมสนามจริงนะครับเพราะว่าก็แน่นอนแหละต้องปรับเรื่องของสายตาเรื่องของแสงเนาะเวลาอยู่ในสนามนะครับและที่สำคัญเนี่ยจังหวะจะโคนต่างๆตอนนี้ต้องพร้อมนะครับพรุ่งนี้แข่งแล้วครับไม่เหลืออะไรจะให้พร้อมมากไปกว่านี้แล้วนะครับเนี่ยครับแล้วสีหน้าสีตาทุกคนเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันจนเกินไปเพราะว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยพูดถึงนะครับตรงนี้ด้วยว่าสภาพจิตใจนักกีฬาดีแล้วพอเวลาได้มาอยู่ร่วมกันเวลาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยทุกคนมีความสนิทสนมกลมกลืนกลมเกลียวกันนะฮะคือมันเป็นสีหน้าที่บอกว่าเฮ้ยพร้อมจะไปด้วยกันนะครับสู้ไปด้วยกันโค้ชอ๊อดก็แนะนำแท็กติกนะโค้ชอ๊อดบอกว่าเกมนี้เนี่ยต้องรับให้ดีในการเจอกับสหรัฐอเมริกาเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแต่สุดท้ายไม่ว่าจะแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่ครับไทยก็ต้องสู้ครับแต่ก็ลุ้นนะว่าให้สหรัฐเนี่ยอย่าฟอร์ม top มากจนเกินไปในการเจอกับไทยเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นก็เยอะไงครับซึ่งเขาจะมีการปรับแผนด้วยไทยนะไทยล่าสุดเนี่ยโค้ชอ๊อดบอกว่าจะมีการปรับแผนผู้เล่นในการเจอกับทีมแกร่งหรือว่าทีมไหนที่เราต้องการชนะเพราะว่าทุกนัดเนี่ยมันจะเล่นแบบหวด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 อย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่ได้และก็คาดว่าลูกทีมทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความเร็วเพิ่มความคล่องตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อดกันก่อนนะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างรวมไปถึงนะครับนักกีฬาทั้งทางด้านกัปตันทีมของเราเพียวอัชราพรคงยศและโมเมออมสินสสิภาพรที่มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศล่ะครับรวมไปถึงเฟิร์นวลิศลาศรีทาเลิศด้วยเช่นเดียวกันครับ
ในตอนนี้เนี่ยเรา ค่อนข้างจะเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้สภาพร่างกายของนักกีฬาเนี่ย ไม่มีอาการเจ็ตแลกแล้วนะเราปกติแล้วสามารถที่จะปรับเวลา กับที่นี่ได้เรียบร้อยดี สุขภาพร่างกายทุกคนค่อนข้างจะดีไม่มีใครเจ็บป่วยนะครับไม่มีอาการป่วยแล้วก็ การบาดเจ็บไม่มีนะครับตอนนี้นักกีฬาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของสุขภาพจิตก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจนะครับแล้วก็ มีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลที่เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับรวมทั้งสตาฟโค้ชก็ทุกคนก็มีขวัญและกำลังใจดีนะครับ ต้องขอบคุณคนไทยที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับที่ดัลลัสก็ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ให้ support ในเรื่องของอาหาร เด็กๆนักกีฬาก็ได้รับประทานอาหารไทยทุกวันก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงดีนะครับ ในส่วนของเทคนิคเราก็ได้พัฒนากันอย่างต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีความสมดุลมีความ balance แล้วก็มีรูปแบบในการเล่นของเราให้มากนะครับแล้วก็มีความแน่นอนมากขึ้นนะครับไอ้ข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น ในสัปดาห์ที่2เนี่ยทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะปรับปรุงแก้ไขใน skill ของแต่ละคนนะอย่างดีนะครับก็เห็นจากสถิติในการฝึกซ้อมเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ในส่วนของแท็กติกแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับเราก็สัปดาห์นี้เราก็วางแผนเตรียมตัวที่จะแข่งกับทีมแข็งๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันแรกก็เป็นทีมอเมริกานะครับเราก็ศึกษา คู่ต่อสู้ของเรา ตอนนี้เราทราบว่าทีมอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะซึ่งนักกีฬาเราก็ได้ศึกษาข้อมูลและเตรียมที่จะเล่นกับทีมเขาในวันนี้เราก็ฝึกซ้อมเตรียมที่จะแข่งกับอเมริกาในรูปแบบการฝึกซ้อมก็เป็นไปด้วยดีนะครับนักกีฬาก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความสำเร็จในการฝึกซ้อมก็เป็นไปด้วยดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราจะเตรียมตัวจะตั้งรับจะ เตรียมตัวตั้งรับกับทีมอเมริกายังไงในรูปแบบในการเล่นของเขาทั้งบอลแรกเข้าบอลแรกไม่เข้าการสกัดกั้นของเราจะเป็นยังไงการรับตบแล้วการลุกกลับซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่ก็เข้าใจวันนี้เราได้ประชุม นักกีฬาก่อนที่จะมาทำการฝึกซ้อมนะครับเขาก็เข้าใจแล้ววันนี้ก็ มาติวกันอย่างเข้มข้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราได้ซ้อมสนามจริงนะทุกคนก็ปรับตัวในเรื่องของระบบของสนามแล้วก็แสงไฟก็ถือว่าการฝึกซ้อมค่อนข้างจะดีนะครับก็รอดูวันพรุ่งนี้นะคิดว่าทุกคนก็จะพยายามทำกันอย่างเต็มที่นะครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ติดตามเชียร์พวกเรานะครับพวกเราก็จะพยายาม เล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็เป็นไปตามในระบบของการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าคู่แข่งขันของเราเนี่ยไม่ใช่ทีมธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นทีมระดับ World Class การที่เราจะแข่งขันกับทีมระดับ World Class เนี่ยเราต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ คุณภาพร่างกายต้องดีนะครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยเราได้เพิ่มในเรื่องของความแข็งแรง ความเร็ว ความคล่องตัวมากขึ้นนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นักกีฬาเขาก็ทำได้ดีในพอมันมีคุณภาพร่างกายที่ดีเนี่ยมันก็จะต่อยอดไปเรื่องของคุณภาพเทคนิคนะเราเล่นเทคนิคในการเล่นของเราเนี่ยในรูปแบบที่เป็นสไตล์ของเราเนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแรงและความเร็วและพละกำลังมาก ซึ่งเขาก็ทำได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยความเข้มข้นในการฝึกซ้อมก็เป็นไปตาม เกมการแข่งขันว่าเราจะ เล่นกับใครทีมอเมริกาเนี่ยเป็นทีมที่มีรูปแบบในการเล่นดี แล้วก็ ตีแรงเสิร์ฟแรงเสิร์ฟเร็วเราก็ต้อง มีคุณภาพตรงนี้ที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะก็จริงๆก็ค่อนข้าง จริงๆแล้วมันก็มีความแตกต่างในของแต่ละ generation เขาเนาะแล้วเราก็จริงๆแล้วตอนเนี้ยหนูว่ามันดีขึ้นมากเพราะว่าเราทำกิจกรรมร่วมกันเยอะอย่างมาอยู่ที่เนี่ยค่ะดีใจมากที่ได้มาอยู่กันก่อนแล้วก็ได้มาอยู่กันแบบทีมเนาะแล้วก็เราก็จะมีเวลาที่กินข้าวมีเวลาได้ไปเดินไปซื้อกาแฟด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้นั่งพูดคุยนั่งเล่นเกมกันอย่างก่อนหน้าที่จะซ้อมเมื่อกี้เราก็เล่นเกมกันในห้องเราแบบเล่นเกมใบ้คำกันเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นการละลายพฤติกรรมเนาะแบบว่าแบบไม่มีพี่ไม่มีน้องเราจะได้เล่นกันแล้วสนุกมากขึ้นเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีที่ได้มาถึงก่อน
ค่ะอย่างหนูก็เหมือนน้องค่ะแล้วก็เหมือนเราตอนนี้ทีมมันคือแบบ smooth มากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนกล้าคุยกันค่ะแล้วก็สามารถแบบว่าคุยกันได้ทุกเรื่องหนูรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยค่ะณตอนนี้ใช่
แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเล่นกับคู่แข่งได้สนุกก็คือการที่สื่อสารแล้วก็พูดคุยในการทำงานในการที่จะเอาแผนของโค้ชมาปฏิบัติได้ถูกไหมกันอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทีมก็คือทีมค่ะมันไม่ได้แบบว่าพอออกไปเล่นข้างนอกอ่ะจะรู้เลยว่าทีมก็คือทีมมันจะไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีอะไรมันก็แค่คนคนหนึ่งที่ลงไปเล่นในนามของทีมชาติหรือในนามของสโมสรเนี่ยค่ะก็คือไม่มีพี่ไม่มีน้องคือเวลาเล่นก็คือกระชากอารมณ์หมายถึงว่ากระชาก passion กันในอารมณ์คือแบบบอกได้หงุดหงิดได้อะไรเงี้ยแบบว่าแบบอยู่ในเกมค่ะมันก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายอ้อนหน่อย เจอกับศึกหนักอเมริกาแชมป์โอลิมปิกแต่เราเนี่ยก็คือ ด้อยกว่าในทุกๆความสูง บอลอะไรต่างๆ
ค่ะสำหรับหนูก็อยากให้เชียร์กันต่อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีเป้าหมายที่จะรักษาตำแหน่งของเราใน VNL เหมือนกันหนูก็กล้าพูดตรงนี้ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเป้าหมายของทีมเราเราก็ยังอยากอยู่ใน VNL ใน Nation League ของเราเราก็จะ ใส่ทุกอย่างเท่าที่เรามีในทุกๆทางที่เราซ้อมมาค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่ามันอาจจะดึกหน่อยหรือว่ามันอาจจะเช้าหน่อยก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากฝากพี่ๆทางบ้านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอาทิตย์เนี้ยวีคเนี้ยคือพวกเราทำงานหนักมากก็จะทุ่มเท ให้แบบมากที่สุดค่ะเพราะว่าอย่างที่น้องบอกคือเรามีเป้าหมายค่ะเราก็อยากเอาชัยชนะกลับไปค่ะเราก็ทำเพื่อทีมเพื่อทุกคนค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้เราค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ
พูดให้ชาวดาลัสเท็กซัสดีใจสักนิดหนึ่งอาหารไทยที่เราได้ทานเกือบทุกมื้อ มันส่งพลังยังไงบ้างลูก
โอ้จริงๆถ้าไม่มีอาหารไทยนี่
พูด
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ขอบคุณมากๆเพราะว่าอาหารที่โรงแรมก็ค่อนข้างแบบสไตล์ยุโรปสไตล์แบบอเมริกาเลยแบบว่าเราก็กินยากมากถ้าไม่มีอาหารพี่ๆคนไทยมาพวกเราแย่แน่เลยขอบคุณมากๆนะคะที่ support สนับสนุนแล้วก็ทางบ้านใครอยากสนับสนุนก็ได้เลยนะคะอาหารไทยได้ทุกมื้อเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นเขาเรียกนะคะเป็นพลังงานที่ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเรามีแรงสู้ในทุกๆวันค่ะแม้กระทั่งตอนแข่งหนูก็ต้องการอาหารไทยนะคะก็ฝากพี่ๆส่งมาเยอะๆนะคะ
หนูมองว่าอาทิตย์นี้ค่ะ ตั้งแต่ที่เรามาที่อเมริกาใช่ไหมคะเรา การซ้อมค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากค่ะ เราพยายามเก็บรายละเอียดของเราให้ได้ดีที่สุด แบบว่าเป็นเกมของเราให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปสู้กับเขา คือเราเตรียมทีมแบบค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นเลยค่ะหนูมองว่าอย่างนั้นค่ะ สภาพร่างกายของหนูดีค่ะ ร่างกายดีไม่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนค่ะ อาจจะมีตึงบ้างเป็นปกติของนักกีฬา แต่ว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร ถือว่าร่างกายดีค่ะ สภาพจิตใจดีค่ะ พร้อมที่จะ ต่อสู้ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ ค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้แหละเนาะค่ะพรุ่งนี้เช้า ก็จะเป็นเกมนัดสำคัญแล้วค่ะ เพราะว่าเราเตรียมตัวมาพอสมควรค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ส่งใจแรงเชียร์มาเยอะๆค่ะ เช้าหน่อยก็อดทนไปกับพวกเราด้วยนะคะ